ผมหน้าม้าของจริงเลยใช่ไหมเนี่ยผมหน้าม้าเหมือนอาชัญเลยอ๋อเฮ้ยเหมือนกันเลยอะ
ผมหน้าแล้วก็เพิ่มคำว่าหมาทีหลังต้องไปตัดผมหน้าหมาเลยไม่ตัดผมหน้าม้าเลยเป็นแบบนี้สวัสดีพบกับช่อง Bone Fire วันนี้เราจะมาเรียนขี่ม้าใครอยากจะฝึกสมาธิต้องไปขี่ม้าร่างกายแข็งแรงลองมาขี่ม้ากันนะครับอ๋อได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ใส่ถุงเท้าอีกข้างหนึ่งอะ
ช่วยด้วย
ไปไหนคะอาชัญ
ไปขี่ม้า
โอ้โหยังหล่ออะ
ได้นะได้แล้วแต่มันไม่ค่อยสบายอ่ะ
สโมสรไหนก็สอนเหมือนกันหมดนะครับการนั่งม้านะครับการขับม้าเดินมีกี่อย่างสี่อย่างม้าเดินสี่จังหวะนะครับเราใช้น่องชิดที่สองข้างให้ม้าเดินเข้าใจไหมครับไปเดินนั่งม้าเดิน10 นาทีม้ายืดกล้ามเนื้อก่อนนะครับอาจารย์นับเป็นดาวเลยยืนขึ้นครับยืนนั่งเลยฝึกกำลังขาก่อนยืนขึ้นเลยม้าไม่ได้วิ่งม้าเดินหรอก ยืน up ยืนนั่งอาจารย์ up down ทำต่อเนื่องฝึกกำลังขาก่อนนะครับเราขี่ม้าขายังไม่ได้นะครับโอเคไม่ต้องรีบใจเย็นๆไป up and down ให้ได้ก่อนไป เวลาม้าเขาทำดีครับตบคอม้าด้วยคือให้กำลังใจม้าเนี่ยเอามือตบคอม้าด้วยโอเค ด้วยเดินตามพี่เข้าไปดึงม้าตามพี่เข้าไปเลี้ยวไปมองทางไปโน่นมองไปเลี้ยวกว้างๆเดินกว้างๆหน่อยกัน
หน้าค่อยมาใหม่
โอเคครับ
เป็นไงรู้สึกไงบอกสิ รู้สึกยังไง
เหนื่อย
ขอบคุณครับคุณครูก่อน
โอเค
เอาครับ
ครับ
คุณครูเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างบอกเพื่อนๆดิสนุกเราจะเหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยมากโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ ผมหน้าม้าดูผมทรงเดียวกับพี่สุเลยเฮ้ยอาชัญ
มองไปพี่ที่สุดเลย
ผมหน้าม้าของจริงเลยใช่ไหมเนี่ยผมหน้าม้าเหมือนอาชัญเลย อ๋อเฮ้ยเหมือนกันเลยอะ
ผมหน้าแล้วก็เพิ่มคำว่าหมา
แล้วทำไมมันชอบอาชัญอ่ะมันเห็นอาชัญแล้วมันวิ่งมาหาอาชัญหมดทุกตัวเลยใส่เจอเพื่อนแน่เลยผมทรงเดียวกัน How many horses in this? How many?
Five, five, five.
Five horses. How many brown
Two,
horse?
two,
Two
two.
brown horses.
Yeah.
How many black horses?
Good.
Two.
Two? Where is another color?
Oh no, I think two brown, white and black too.
All black, right? You mean all black?
ทีหลังต้องไปตัดผมหน้าหมาเลยไม่ตัดผมหน้าม้าเลยเป็นแบบนี้
เฮ้ยตัวนี้พี่บอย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 มาตรงนี้
ว้าวเหมือนมาก This
เออเออตึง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 สัมภาษณ์ก่อนวันนี้ไปไหนมา
ไปขี่ม้า
แล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก แล้วกลับไปขี่แล้วเป็นยังไงคะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ ขี่ไปประมาณ40 นาทีใช่ป่ะ
40 นาทีเหรอ
เออขี่นะ
เพิ่งรู้
เหนื่อยเป็นยังไง ตอนรู้สึกเหนื่อยเป็นยังไง ตรงไหนที่เหนื่อยที่สุด
ก็มันกระดุ้งกระดุ้งเจ็บ
ออก up and down อ่ะนะเราเชิญชวนเพื่อนๆมาขี่ม้าจะมีประโยชน์อะไรบ้างบอกเพื่อนๆสิ
ฝึกกล้ามเนื้อขา
กล้ามเนื้อขาด้วย กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว
กล้ามเนื้อมือ
กล้ามเนื้อมือ
กล้ามเนื้อท้อง
กล้ามเนื้อท้องด้วย โอ้ ได้ออกกำลังกายใช่ไหมคะอ่ะมาเรามีฝึกสมาธิด้วยว่า แบบว่าทำให้เรามีความนิ่งสงบ
พบกับ EP ต่อไปของเราอย่าลืมกดไลค์
เอาใหม่
Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วย แล้วไปเจอกับ EP ต่อไป ตอนโดเรมอนแช่แข็ง
เฮ้ย
อย่าลืมกดกระดิ่งกดหัวใจ แล้วไปดู TikTok กับ Facebook พี่ด้วยบายบุยบุยบุย